ครับสวัสดีวันที่ยี่สิบเจ็ดครับผมยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม มีคนชี้เป้ามาครับผม ข้างบน โอ้ยบนยอดเลย แต่ดูหัวน้ำป่องๆไม่รู้จะมีน้ำไหมเนี่ย รังพองามอยู่ครับ นะครับผม เจ้าของก็ชี้เป้ามาเขามาตัดกิ่งมะม่วง นะครับดำๆบนเลอะเลย นี่ครับ น่าจะเป็นผึ้งแก่ด้วยแหละทรง ไปครับผมเตรียมพบครับ ดึงหมวกลงก่อน ไปครับ ขึ้นมาแล้วครับผม ไปจุดพบกัน ลมแรงเพื่อน ทรงผึ้งแก่ครับผม ลมแรง เสร็จแล้วครับ ไปครับผม โอ้โหวิ่งใส่เลยครับ โอ้ถอดกลางจริงๆครับผม โอ้น้ำติดตาโบ๊ะเลยครับ ติดตาฝั่งเดียว ไปเพื่อน หน่อยครับผมพัดขึ้นมา ก่อน โอ้ ไม่เท่ากันครับ ครับเพื่อน ต่อยเยอะเลย แต่ก้อนเต็มเลย เอาออกนะครับขอให้มาออก ตัดหมดครับผม ก่อน เก็บมีดก่อนครับผม ไปเพื่อนเพื่อนลงครับผม ผึ้งดุครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ครับ ลมแรงๆดับกบดับไฟเรียบร้อยครับผม ดับให้สนิทก่อนก็ออกครับผม ไม่มีแล้วครับ ไปครับ อืมเพื่อน น้ำ พอได้ครับนิดหน่อย น้ำเต็มอยู่ครับแต่หัวน้ำไม่ค่อยโต พอได้นิดหน่อยเดี๋ยวเอาตัวอ่อนไปให้เจ้าของเขาครับ ให้เจ้าของเขาทาน ครับ ถอดกลางไปเยอะเลยครับ แต่ท้ายพอได้กินอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บของไปครับ ครับเพื่อนๆสวัสดีอีกรอบครับผม อีกรังครับผม ข้างบนครับดำดำ ดำดำข้างบนเลยครับ ไม่ค่อยโตครับผมเท่ากันแหละกับรังเมื่อเช้า พอยากหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน อืมครับ อืม มองเห็นลางๆนะครับ เห็นใต้หลังย้อนแสงหน่อยเพื่อน อืมเดี๋ยวไปดูอีกมุม โซนนี้ปกติน้ำดี เห็นแค่มุมนี้ก็ผมท้ายรัง อืมเห็นแค่ท้ายรังกับ ดำๆเนี่ย ไปครับผมเดี๋ยวไปเตรียมของไปเอาของก่อนเดินมาแต่ตัว ช่วงนี้น้ำเริ่มมีแล้วครับออกล่าหน่อย ไปครับไปเอาของก่อน โอ้โหลมแรง เดี๋ยวขึ้นไปนั่งคอนครับผม โอ้ เกลือเยอะ มีมิ้มข้างบนด้วยครับผม มองไม่เห็นมิ้ม ขอครับผม โอ้ ดูครับเจาะดู ลมแรงครับเพื่อนๆ ตัดครับผม อยู่ที่ก็ไม่เอาแล้ว ถึงตกมาหาเรา แต่ถ้าจะเห็นนั่นเพื่อน พอครับผม สุด สุดจะยื้อแล้วครับ สุดยื้อแล้ว ไปพอเห็นอยู่เพื่อนไม่มีที่ตั้งกล้อง อยู่ในเครือครับผม เล่มนะครับ โอ้ มันฉ่ำเลยเพื่อน ไล่แม่เขาก่อน พอได้แล้วครับ ยังไม่โต ขอตัวอ่อนไปโทรเมื่อเช้าครับผม ได้ ไม่ใส่แล้วครับไม่หยอดแล้ว ปล่อยไว้ก็ไม่อยู่ครับ ครับแคบมากเลยเพื่อน ลองใส่ถุงก่อนครับ เน้นที่อยู่ด้วยกัน หักดิบเลยครับ ยื้อไปหักเลย ไปครับผมลงครับ เหยียบครบลงน้ำเรียบร้อยครับผมดับสนิทครับ เดี๋ยวไปดูขี้ไฟใต้ต้นสักพักครับผม แล้วค่อยออกไป นั่งพักก่อนร้อน โอ้รกครับเพื่อนๆ จะเป็นลม เมื่อคืนขึ้นเอาต่อจนเหนื่อยครับ แบบ โอ้จะเป็นลมขึ้นยากด้วยครับต้นเนี่ย มันเป็นต้นเปื่อยต้นตะแบก โอ้ ขึ้นยากลื่นครับผม ดูกางเกงโอ้ขึ้นขาวโพลนเลยครับ โอ้ขึ้นมันลื่นครับผมมันเป็นขุย ต้นเนี่ย เล่นเอาเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายครับผม เดี๋ยวไปดูขี้ไฟก่อนครับผม ครับเพื่อนๆน้ำ แจมเลยครับ พอได้ครับผม กลับแล้วครับนี่ก็บ่ายสองแหละ เอาชุดมาด้วยครับผมเผื่อเจอต้อ แต่เน้นหาผึ้งครับผมเจอต้อก็ล้วงเลยต่ำๆสูงๆค่อยว่ากัน โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณครับ ครับ อ่าแบ่งกันแล้วครับผม แบ่งคนที่ชี้เป้าป่ายางครับผม แบ่งเจ้าของป่ายางเข้าไปแล้ว เหลือประมาณสักขวดแล้วครับ แบ่งกันคนละครึ่งครับผม เอาไม่ยาก แต่ต้องรีบตีครับผม คนอยู่ใกล้เยอะ มันอยู่ใกล้สวนข้างๆครับผม สวนข้างๆเขากำลังทำไร่อยู่ เขากำลังไถไร่ สวยอยู่ครับ